กับบรรยากาศในสวนสุขตาฐาคนดูคนมันคือเก่านะครับผม มาชำกิ่งกอไผ่ตัวเช้านี้ ตัดถิ่มไว้แช่ไว้คืนหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องตาฐาคนดูคนมัน บ่อยู่ซื่อๆ คือแข้วเทิงๆ สุคู่สุคนครับผม ปีที่แล้วได้บ่พอ 10 กิ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับการชำกิ่งไผ่บงหวาน มาถ่าเบิ่งว่าปีนี้มันสิพากันติดจักกิ่งให้ตาได้เมือปลูกทางอุบล ข้อผิดพลาดปีที่แล้วน่าสิเป็นอากาศที่มันฮ้อนแฮง ปีนี้ก็เลยมาลองตัดชำใส่หน้าหนาว แล้วก็เอาไว้สวนสุขในบ้านลองเบิ่ง น่าสิถึง 200 กว่ากิ่งอยู่สำหรับปีนี้ ตัดยังบ่ทันเบิด แล้วก็สิรวมกับพวกขุดเหง้าสางกอยังบ่ทันได้ขุด เป็นไผ่บงหวานทานสดได้ บ่มีสารไซยาไนด์ คนที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถกินได้ บ่ปวดแข้งปวดขา รสชาติหวานกรอบคือกินยอดบักพร้าวนี่ละ ไผเคยกินแน่
อาทิตย์หน้าก็สิมาขุดเหง้าสางกอนะครับผม เอาพวกที่เพิ่นขึ้นโคนนี่ แบบจังซี่ ขุดออกมา เอาเข้าถุงชำ คือเวียกอาทิตย์หน้านะครับเด้อ บ่อึดดอกแนวเฮ็ดในสวนนะครับ บ่ได้เฮ็ดแนวหนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่ง อยู่สวนทุ่งนาก็คือกันนะครับ ว่าแต่ออกมานี่มีแต่เวียก นอนถ่าอีกเล็กอักลากอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม สวนสุขตาฐาคนดูคนมัน บ่อยู่ซื่อๆ คือแข้วเทิงๆ ตัวนะครับผม ยิ้มเปื่อยๆ เฮ็ดตาเนี่ยตี้